โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวตายนะครับรอตายนะครับ
โอ้มีว่ะสองตัว โกดัง
Watch out!
เฮ้ยมันลงตรงกัน บ้านตรงนั้นน่ะสี่หลังน่ะ
ทีหลังไหนวะ
บ้านสี่หลังน่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
Marked a location.
มีคนวะ
นี่นะ
Watch out!
บ้านบ้าน
Marked a location.
มันออกมันออก
เย็บเย็บ อู้ยเกิด ตัวไหนนะ
Watch out! Watch out! Watch out!
ผมเห็นแล้ว
Marked a location.
เฮ้ยมันโดนแจม
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out! Marked an open door.
ลัดคิวก่อนเลย เจอละ
ได้ได้
Watch out!
เรียบร้อย
ใครจะปล่อย
มัน
แม่นี่
สร้างปืนพกซับหมดละ
แม่
เออ
มันออกมานี่ แล้วตอนนี้
มันอยู่ทางในเดี๋ยว
แม่
ผมนำปืนพกซับแล้ว
เรามาไปเก็บของก่อนไปเก็บของกันเพื่อน มียาอะไร
<laughs> ก็นี่กองมันน่ะ มันยืนมันยืนอยู่กันนี่นะ
ไม่มีคนมา คนมาคนมายิงกันเลย
Watch out!
เร็วเร็วบอสบอส
Marked a location.
เร็วเร็ว
ปืนพกอ่ะโคตรโหด <laughs> กองเพียบเลยทีนี้ ยังโหดว่ะ
มันยิงตายเลย มันยิงตายเลย ผมไม่ยิง
นี่เว้ยมันยืนอยู่มันยืนอยู่แบบนี้แล้ว
เนี่ย
เออผมอยู่บนบ้านผมลำปืนพกซับเลย เอ็ม เจ็ด ไม่เจอเลย กระทะไม่มีเนี่ย
ไม่